สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
วันนี้รายการของเราก็มีคำถาม3คำถามนะคะ ที่จะมาถามคุณกิ๊กกับคุณเมย์นะคะคำถามแรกก็คือ ถ้าคุณเกลียดคนคนหนึ่งมากๆ คุณจะด่าคนคนนั้นด้วยประโยคหนึ่งประโยคด้วย คำว่าอะไรคะ
ชาติหน้าฉันใดขออย่าได้พบกันอีกค่ะ
ไปตายซะค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
รับมุกก่อนอะไรนะเมื่อกี้เราตอบว่าอะไรนะ
ชาติหน้าฉันใดขออย่าได้พบกันอีก
โอ้ยเจ็บคือรับมุกก่อนแล้วค่อยเอาใหม่ไปทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต
ถามใหม่เปล่า
ครับผมถามใหม่อีกทีหนึ่งพร้อม3 2
ค่ะถ้าคุณสามารถด่าคนที่คุณเกลียดด้วยประโยคที่แรงที่สุดหนึ่งประโยคคุณจะด่าว่าอะไรคะ
ถ้าบุญบารมีอะไรที่ฉันได้สร้างมาขอให้ชาตินี้หรือชาติไหนๆขอให้เราอย่าได้พบได้เจอกันอีกค่ะ
โอ้แรงมากเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชายฟังไว้นะคะ
ไปตายซะค่ะ
โอ้โหอันนี้เจ็บยิ่งกว่าค่ะ <laughs> แล้วก็คำถามที่สองของเรานะคะ แมวอะไรเมาห้ามขับ
แมวเมียวเมียวค่ะ
แมวเมียวเมียวน่ารักมากเลยค่ะ
แมวไม่มีใบขับขี่ค่ะ
แมว อะไรนะคะ
แมว
แมวไม่มีใบขับขี่
ไม่มีใบขับขี่ค่ะ
แมวไม่มีใบขับขี่
แมวไม่มีใบขับขี่
แมวไม่มีใบขับขี่ค่ะ
แมวไม่มีใบขับขี่ค่ะ
โอ้โห ถ้ามีใบขับขี่นี่จะไม่โดนจับใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีโดนจับขับไม่ได้เนาะ พยายามรับมุกขึ้นมาหรอก
คิดไม่ออก <laughs> อ๋อ
โอเคแล้วก็คำถามที่3ครับ
คำถามที่3ก็คือถ้าคุณมีพรพิเศษหนึ่ง พรคุณจะอวยพรอะไรให้ในหลวงของเราคะ
ขอให้ในหลวงทรงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับราษฎรชาวไทยทุกๆคนไปตราบนานเท่านานค่ะ
ค่ะ
เช่นกันค่ะ ขอให้ในหลวงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เป็นคำอวยพรที่ดีที่สุดค่ะสำหรับสองสาวของเราคุณกิ๊กและคุณเมย์ค่ะขอบคุณที่มาร่วมรายการค่ะ
พร้อมทำท่าประจำรายการนะ Perfect Guide ชี้ หากล้องนะครับพร้อมไหมครับ3
Perfect Bye
2
Perfect Guy
ชี้กล้องลูกชี้กล้องชี้กล้องขอเสียงด้วยนะครับขออีกทีหนึ่งพร้อม3 2
Perfect Guy.